อะไรที่ปักกระทงได้บ้างจ๊ะ
พี่ก๊อบแก๊บหนูอยากรู้ว่าลอยกระทงปีนี้เขาใช้อะไรกันบ้างอะ
ลอยกระทงเหรออุ้ยจริงๆขายดีนะ
เออคือภาคเหนือเรียกอะไรนะยี่เป็งงานยี่เป็งใช่เปล่า
ใช่ใช่ครับเนาะสำหรับเอ่อเทศกาลลอยกระทงเนี่ยถือว่าเป็นเทศกาลที่เก่าแก่มากๆของประเทศไทยก็
ก็น่าจะเก่าแก่ที่สุดตั้งแต่สมัยสุโขทัยเลยนะพี่
อ๋อใช่เนาะก็เขาเล่นกันเนี่ยส่วนมากจะเป็นเด็กเล่น จะไม่ใช่แบบว่าจะเป็นแบบว่าของใหญ่ๆแบบนั้นสามนิ้วสี่นิ้วอันเนี้ยจะเป็นตามงานเนาะแต่ถ้าเป็นแถวบ้านแล้วกันเนาะเป็นแถวบ้านที่ขายดีๆเนาะก็จะเป็นแบบว่าเย็นๆแบบนี้นะครับเด็กเล่นได้
อืม ไฟเย็นจ้าจ๋า
ใช่นะครับเป็นแบบนี้แล้วก็เอ่อเป็นตัวกระเทียมอะไรของเด็กๆเนาะมันมันเป็นกิจกรรมครอบครัวที่เรามานั่งพับกระทง มาลอยกระทงปักืไฟเย็นปักอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
อ ม ถ้าอยากจุดเอ่อไฟเย็นริมน้ำกับแฟนล่ะคะพี่
โอ้ยก็ต้องเป็นความงามเพิ่มขึ้นหรือว่าเป็นตัวหัวใจแบบนี้จ้า
ว้าว อ๋ออืมแนะนำสำหรับ วันลอยกระทงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ถ้าหากว่าเอานี้ไปจุดด้วยกันนะคืนนี้นี่นอนไม่หลับแน่นอน
อืม
อะนะจ๊ะรวมไปถึงไข่มังกรเนาะสินค้าที่แบบว่ายอดฮิตยอดนิยมอะไรอย่างเงี้ยอ่าวิปโป้งหรือว่าอ่าบัวกระต่ายอะไรเงี้ยแล้วก็จุดสำหรับตัวนี้เนาะที่ฮิตที่สุด ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนๆนะครับเขาจะเล่นเป็นตัวเล็กๆแบบนี้เป็นตัวเดี่ยวนะครับเนาะนี่ อย่างนี้จ้ะแล้วก็เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นี่เพิ่มขนาดความยิ่งใหญ่ขึ้นไปนะครับ นี่เป็นแบบนี้นี่ แบบนี้เนี่ยก็ ขายดีมากๆในช่วงลอยกระทงครับ
อ๋อ
ใช่แล้วสำหรับลอยกระทงในปีนี้นะครับถ้าหากว่าใครไม่มีคู่ก็รีบหาคู่นะจ๊ะจะถึงแล้วนะแล้วถ้าหากว่าใครยังไม่มีสินค้าเนาะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มกำไรก็ดีหรือว่าเอาไปเล่นก็ดีก็สามารถดูที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับแล้วก็ดูในตะกร้าไว้นะจ๊ะยังไงฝากติดตามก๊อบแก๊บด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ